แต่หน้าเป็นขาวหน้าเป็นขาว
ฮ่องกงเนาะ อ่า
แต่ตัวมันเล็ก หน้าขาว
โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ
ว่าแล้ว
ลงไปข้างล่าง อะไรนะคะ ไม่ได้ล้างนะคะเขากำลังสร้างใหม่
ว่าแล้ว
ตึกร้างเหรอคะ
สร้าง
ในฮ่องกงไม่มีตึกร้าง มีแต่ตึกเก่า แต่พอเก่าปุ๊บเขาจะทุบปั๊บ ถ้าจำเป็นจะต้องทุบละ ระบบไฟฟ้าระบบอินเทอร์เน็ตนะคะระบบน้ำของเขาไม่ได้ จะต้องทุบ เขาไม่ได้อนุรักษ์ของเก่าเหมือนเมืองไทยตึกร้าง ทุบปุ๊บแล้วสร้างให้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ นะคะนั่นก็คือในฮ่องกงยอมรับเลยนะคะว่าวิศวกรในฮ่องกงนะคะบอกได้เลยนะคะค่าตัวของเขาไปกับสินแสเนี่ยเท่ากันใครได้เป็นวิศวกรในฮ่องกง สุด สุดนั่นก็คือต้องเจ๋งต้องเจ๋งจริงถึงจะเป็นวิศวกรในฮ่องกง นะคะสร้างให้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ นะคะนั่นก็คือในฮ่องกงเพราะว่าพื้นที่มันแคบมันเล็กนะคะ จะเอาออกข้างๆเนี่ยไม่ได้จะต้องสูงอย่างเดียว นั่นก็คือในฮ่องกง
อืม
บ้านเรานี่ต้องออกข้างเนาะนะคะก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่ทำไมเขาถึงถมทะเลนั่นก็คือ
สลัม มีมงกุฎคิงคิง
ถมทะเลที่สร้าง สนามบินเพราะว่ามันไม่มีที่ไงคะถ้าเปรียบกับบ้านเรานะคะสนามบินหนองงูเห่าบ้านเราอะสุวรรณภูมิอะ หรือว่าไม่ต้องไปถึงสุวรรณภูมิอะดอนเมืองที่คุณขึ้นเมื่อเช้าอะนะคะ ของที่นี่ไม่ได้ครึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือในพื้นที่ราบๆเรียบๆนะคะแต่ฮ่องกงก็คือเป็นอันดับโลกนะคะใหญ่ที่สุดในโลกที่เป็นการถมทะเล นั่นก็คือสนามบินที่ทุกท่านแตะพื้นตอนบ่าย 2:28 นาที นะคะนั่นก็คือเป็นการถมทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
โรงแรมเดียว โรงแรม จะ
ฮ่องกงก็มีรถติด
โรงแรม โอ้ ปวดติด กรุงเทพ
ติดเป็นทางด่วน
เย่เปิดประตูลูกสาวด้วย โอเค แข่ง ไม่ขึ้น แต่ก็สวย
ไม่วอล์ก
ถือว่า อันเดินมาแล้วครอบครัวขายผ้ายิ้มไป เปิดประตู เนี่ยโตโยต้าเมืองไทย
โอเคนะคะ
โตโยต้า
อ่ะหิวไหมคะ
หิว
วัยรุ่นคณะเราหิว
หิว
หิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วใช่ไหมคะ
หิวมาก
ที่จริงนะคะ ที่จริงอ่ะเอมี่อ่ะ บอกอ่ะแต่ว่าน้องณเนาะเอมี่รู้จักเขาตั้งแต่ เขา ตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่เลยนะคะของเจ้าของบริษัทอินคลูซีฟทัวร์ รู้จักกันตั้งเป็น10 กว่าปีแล้วเพราะว่าเขาบ้านเขาอยู่ชะอำแต่เอมี่ซื้อบ้านอยู่ที่หัวหิน นะคะแล้วก็แต่ที่จริงก็คือมารู้จักกันในนี้แหละค่ะนะคะก็คือรู้จักแล้วทีนี้บอกนะ ไม่ต้องหอบมาของนะน้ำพริกนะนู่นนี่นั่นแล้วอาหารตั้งแต่เปิดทัวร์มานะคะขอนินทาเจ้าของบริษัท จัดอาหารให้ลูกค้าน่ะ7 มื้อ มีบริษัทไหนทำบ้างมีแต่บริษัทเธอนี่แหละ นินทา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 บริษัททัวร์ พี่ลูกค้าผมเยอะพี่เขาไม่ให้ลูกค้าไปหาทานเอง เอมมี่เลยอ้าปากตอบไม่ได้ อืม แล้วแบกน้ำพริกมา ของที่เอามาแจกยังอยู่ที่โรงแรมของคณะที่อยู่เลย น้ำจิ้มสุกี้ กับน้ำพริกที่นี่อาหารฉันอร่อยจะตายเลย นินทามกำลังคุยโทรศัพท์
โตโยต้า สวยเหรอ สวยสวย สวย ก็สวย อะไรอะไรโตโยต้า
เมื่อกี้ที่นินทาเธอ อุ๊ยเธอไม่ได้ยินหรอกฉันน่ะ
สวย
คุยกับผู้ชายอยู่แล้วว่าไม่ได้
เออ
ร้านอาหารยังไงคะ
ร้านก็เสียไว้ดี
เอ้าก็ว่าอยู่
จำเป็น ต้อง
โอเคโอเค อ่ะตอนนี้นะคะเราจะดำน้ำข้ามทะเลไปทางด้านฝั่งฝั่งเกาลูน นะคะใช้ให้น้องใช้มือเราจะเดินเราจะดำน้ำข้ามทะเลไปทางด้านฝั่งเกาลูนเมื่อกี้นะคะเราข้ามอุโมงค์ก็คือที่แพงที่สุดฝั่งโน้นนะฝั่งนู้น ซ้ายมือจุดโน้นที่ที่สามแต่คุณสังเกตไหมคะ อุโมงค์ใต้น้ำเมื่อกี้กับตรงนี้มันจะมีความแตกต่างยังไง เดี๋ยวทุกท่านสังเกตนะข้างๆนะคะ อุโมงค์ใต้น้ำตรงนี้เขาสร้างมานั่นก็คือความยาว 8.8 กิโลเมตร นะคะ แล้วก็มาเปิดเนี่ยมาตัดริบบิ้นนะคะ ตรงข้างหน้าข้างหลังที่เราผ่านมาเมื่อกี้ตรงจุดบริเวณโค้งๆอ่ะนะคะ มาทำพิธีเปิด นั่นก็คือคนที่ดวงดีโงเห้งดีในปีนั้น เขาดูตั้งแต่วันตกฟาก นะคะ นั่นก็คือใครเป็นคนเลือกเมื่อสมัย 40 กว่าปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือนะคะเป็นเด็กแค่เด็กนะเด็กที่เป็นเข้าวงการแบบเด็กแสดง เป็นดาราทีวีบีเมื่อสมัยก่อน นะคะ เธอก็น่าจะอายุยังไม่ถึง 40 นะคะคุณเฟยเฟยนะคะที่ชินแสเป็นคนเลือก ไม่ได้เลือกนะคะรัฐมนตรีที่ดูแลเกาะฮ่องกงนะคะ ไม่ได้เลือกนะคะ แต่เลือกแค่นักแสดงคนนั้นน่ะ คนที่ดวงดี โง่เฮงดีในปีนั้น
ไม่ใช่
ดูตั้งแต่วันตกฟากเนี่ย
ไม่ใช่
คุณเฟยเฟยเนี่ยเป็นแฟนชอลิ้วเฮียงรุ่นเราต้องทราบแน่นอน
ไม่มีบ้านเรามีไม่มี ตู้
นะคะ ใส่แว่นตากลมๆอ่ะหนาๆ นะคะอวบๆอ้วนๆนะคะขาวๆอ่ะนะคะเธอแสดงหนังตลกอ่ะผมฟูๆหยิกๆอ่ะ นะคะแต่ว่าเธอเสียชีวิตไปเร็วมากเลยอายุ50รู้สึกจะ52ที่เธอเสียชีวิตไปนะคะ อะไรนะคะ
แฟนเป็น
เขาไม่ต้องรับกรรมนานไงคะพี่เขาก็เลยเสียชีวิตเร็ว
หล่อแต่แฟนเขาอ้วน แล้วก็อู้
นะคะ นะคะ ก็ชินแสเป็นคนเลือกเพราะว่าเธอเป็นคนที่โง่เฮงดีในปีนั้นเขาดูในปีนั้นนะคะ ในปีนั้นเนี่ยมาเปิดอูตัดริบบิ้นทางด้านฝั่งนี้ นะคะตัดริบบิ้นทางด้านฝั่งนี้นะคะชินแสเลือกเนี่ยเพราะอะไรทำไมต้องเอาคนที่โง่เฮงดีในปีนั้นเพราะว่านะคะคนฮ่องกงเนี่ยลอดอุโมงค์ใต้ท้องทะเลตรงเนี้ยนะคะลอดผ่านไปมาเนี่ย ที่จะต้องมาทำธุรกิจ นะคะจากฝั่งเกาลูนลอดมาทางด้านฝั่งฮ่องกง ฮ่องกงมาทางด้านฝั่งเกาลูน นะคะ เขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดคนดวงดีมาทำอะไรเนี่ยนะคะทำอะไรนะคะตามกันมาเนี่ยแน่นอนก็ต้องดวงดีแน่นอนทำธุรกิจอะไรก็เจริญรุ่งเรืองแน่นอน นะคะนั่นก็คือเป็นความเชื่อของเขานะคะแล้วข้างๆสังเกตจะไม่เหมือนอุโมงค์ที่อื่น นะคะจะไม่เหมือนอุโมงค์ที่อื่น นะคะ เพราะอะไรสังเกตเห็นไหมคะ ลักษณะของเขาที่อื่นมันจะเป็นโค้งๆธรรมดา
จะเหลี่ยมเนี่ยเหรอ อ๋อนี่มันจะเป็นเหลี่ยม
แต่ตรงนี้เขาจะทำให้เป็นเหลี่ยม เหลี่ยมมุมเหลี่ยมของยันแปดทิศยันโป๋ยกัก ตอนแรกที่เราข้ามมันจะเป็นแค่ตรงลงมาโค้งตรงธรรมดา แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะผ่านอุโมงค์ใต้ภูเขาหรือว่าอีกจุดอื่นเราก็ยังผ่านสังเกตนะคะ ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็เป็นอุโมงค์ใต้น้ำที่แรกนะคะ ที่รัฐบาลสร้างนะคะ แล้วทุนสร้างเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าความหนาของซีเมนต์น่ะนั่นก็คือเป็นการทดสอบของเขา นะคะเขาจะต้องเอาที่แบบแข็งแรงแล้วก็ เหมือนกับต้องแบบ safe ที่สุด เพราะว่าข้างบนบางทีมันจะมีเรือใหญ่วิ่ง มันจะกระทบกระเทือนกันไหมนะคะด้านล่างด้านบนนะคะ หรือว่าเวลาที่มีลมพายุเนี่ย นะคะ เวลาที่มีลมพายุเนี่ยคลื่นมันแรงอย่างเงี้ย นะคะ มันจะเป็นอันตรายต่อข้างล่างไหม หรือว่าที่เขากั้นลมด้านล่างเนี่ยนะคะ ข้างนอกอย่างเงี้ย นะคะนั่นก็คือที่เขาสร้างอุโมงค์ใต้น้ำตรงนี้ นะคะ แม้แต่คนมาเปิดนะคะ ก็สำคัญนะคะ หรือว่าข้างๆของอุโมงค์อย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะของเหลี่ยมยันโป๋ยกัก นะคะ ที่เราไปยืนรับพลังแล้วเนาะนะคะ ที่เราไปยืนรับพลังมาแล้วนะคะอ้าวก็ความยาว 8.8 กิโลเมตรนะคะ มีทั้งหมดเนี่ย 15 ท่อด้วยกันนะคะ 15 บล็อกนะคะ แล้วนะคะอุโมงค์ทุกที่นะคะ มีทั้งหมดเนี่ย 15 อุโมงค์ในฮ่องกง นะคะ ในฮ่องกงเนี่ยนะคะมีทั้งหมด 15 อุโมงค์
ใช่ อ่า
นะคะ เขาจะปิดพร้อมๆกัน ปิดทำไมตอนเที่ยงคืน เขาจะปิดนะคะ สมมติว่าปิดฝั่งนี้มันจะมี2เลนใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆต้องมี2เลน นะคะ แล้วก็ปิดฝั่งด้านฝั่งนี้ไฟข้างบนอย่างเงี้ย นะคะ ในอุโมงค์ หรือว่าเช็คกล้องวงจรปิด
เป็นอย่างนี้หมดนะ
นะคะ มันจะเสียไหม ไฟมันจะกระพริบไหม มันจะทำให้พี่คนขับเนี่ยเสียสายตาไหมเวลาขับยวดยานพาหนะในการขับขี่ นะคะ เขาจะเช็คทุกคืนตอนเที่ยงคืน จะไม่รอให้มันเสีย แล้วเขาถึงจะมาซ่อม นั่นก็คือในฮ่องกง นะคะทุกจุดนะคะ ทุกจุดไม่ใช่ว่าเสียแล้วถึงมาซ่อมนะคะ ในฮ่องกงจะไม่ใช่ จะป้องกันก่อน แต่ทุกค่ำคืนเขาจะปิด ทางด้านนี้ปิดเช็คแล้ว แล้วเขาก็เปลี่ยนด้านไปเช็คอีกทางด้านหนึ่ง ทุกๆอุโมงค์จะปิดพร้อมๆกันนั่นก็คือเที่ยงคืนสลับกัน นะคะ เขาจะต้องป้องกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะให้มันเกิดนะคะนั่นก็เมืองของเขาเล็กๆเนาะโอ้ยโรงแรม เราอยู่ทางด้านโน้นลูกค้าเหมือนเหนื่อยๆง่วงๆเลย พาลูกค้าไปแวะนอนก่อนไหม ไม่ต้องกินเอากินก่อนโอเค
<laughs> กินก่อนกินก่อน
นะคะ อยู่ทางด้านนู้นโรงแรมที่พักของเรานะคะ โรงแรมเราใหญ่อลังการมาก
ฟังอยู่ฟังเพลินอยู่
นะคะอยู่ทางด้านนู้น นู่นมองเห็นแล้วค่ะ โรงแรมเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ฮาร์เบอร์วิวนะคะเลิศนี่ถามเขาได้เลยค่ะเลิศ นะคะ กลับไปหลับอย่างเดียว <laughs> มีอ่างอาบน้ำด้วยเนาะในห้อง มีด้วยใช่ไหม อุ้ยเลิศ คุณเหลียวคักเนาะไปแอบเบิ่งเขาได้เนี่ย
พูดแล้ว <laughs>
ไปเล่นมา นะอ้าวตอนนี้เราออกอุโมงค์มาแล้วนะคะ ออกอุโมงค์มาแล้วจำด้านซ้ายมือได้ไหมคะที่มีข่าวม็อบ หลานเอมี่ก็ติดอยู่ในนี้ค่ะ พี่สาวนอนไม่หลับเลยเครียดมากเลยทำยังไงลูกกูจะออกได้ไหมกูนอนไม่หลับตำรวจกัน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 มหาวิทยาลัยโพลีเทคนิคที่ใหญ่ที่สุดในฮ่องกง นี่นะคะม็อบตรงนี้แหละ โชคดีที่ลูกเอมี่ยังเล็กอยู่ตอนนั้นแค่10
อ๋อ
ขวบ นะคะไม่10เดี๋ยวเนาะประมาณ10 12 12นะคะก็ เขากันตรงนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่มากโอ้ยที่รัก โอ้ยส้นมันหลุดไปอย่างมันสิบุบเลยไหมเนี่ยจะบุบไหมรถแพงๆน่ะ มีทั้งหมดตึก A ถึงตึก Z มหาลัยนี้ เอมี่เคยพาลูกค้า เข้าไปคือเรียนปริญญาโทเข้าไปดูงาน ที่จริงไม่ได้รู้เรื่องอะค่ะ พาเขาไปส่งแค่ในตึกแล้วก็พาเขามารับ ไอเราก็อยากรู้อยากเห็นเนาะ อยากรู้อยากเห็นมากมันใหญ่แค่ไหน เดินขาลากตึก A ตึก B ตึก C ตึกนู่นนี่นั่นนะแต่เวลาเราไปส่งงานเขาอย่างเงี้ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับมันก็ไม่ได้ยากแต่ความที่เราอยากรู้ช่วงที่ลูกค้าประชุมอย่างเงี้ยดูงานข้างใน ก็เป็นทั้งแบบจนแบบทั้งวันเลย จนมารับอีกทีตอนเย็นนะเขาก็มีอาหารมีอะไรสัมมนาอยู่ด้านในนะคะก็ตึก A ถึง Z เหงื่อตกเลยอะแต่อยากรู้อะนะคะจะได้เล่าให้ลูกค้าฟังต่อบ้างนะคะก็เข้าไปดูงานนะคะก็
เยี่ยมเขามีป้ายเดียว
นั่นก็คือมหาลัยตรงนี้ที่เมื่อที่เขามีม็อบเนาะที่ปิดนะคะก็ผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้การเมืองก็ เจ้าหน้าที่ใหม่ก็ ยังคงที่นะคะก็หวังว่าคงจะ ดียิ่งยิ่งขึ้นทุกอย่างนะคะแต่ว่าตอนนี้เอมี่สังเกตเห็นนั่นก็คือ เห็นได้ง่ายเห็นได้เร็วที่สุดนั่นก็คือการก่อสร้าง การก่อสร้างเร็วมากตั้งแต่จีนเข้ามา ตึกเก่าปุ๊บทุบปั๊บ นะคะแล้วคนที่ขอบ้านรัฐบาลอะอย่างเอมี่อย่างเงี้ยการเคหะของรัฐบาลใช่ไหมคะ บางท่านก็มีถามว่าคุณ เอมี่แล้วบอกว่าค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ยมันแพงอ่ะคอนโดเขามันแพงอ่ะแล้วในฮ่องกงไม่มีคนจนเลยเหรอคะมีค่ะ เขาอยู่ไหนคะเขาก็จะมีการเคหะของรัฐบาลฮ่องกง นะคะ พูดภาษาบ้านๆ ภาษาชาวบ้านเลย ถ้าไม่มีปัญญาซื้อบ้านเช่าบ้านไปจนตาย ซื้อคอนโดเนี่ยค่ะ นะคะนั่นก็คือความแตกต่างเอมี่ก็เช่ามา 21 ปีจะ 22 ปีแล้ว นะคะแต่ว่าเขาก็มีสำหรับคนที่มีรายได้น้อยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการเคหะของรัฐบาลฮ่องกง นะคะให้สำหรับคนที่ มีรายได้น้อยสมมุติว่าอย่างเอมี่อยู่นะคะประมาณ500 ฟุต 500 ฟุตถือว่าใหญ่นะคะ3ห้องนอนนะบ้านของเอมี่ที่อยู่เอมี่เช่าพี่สาวอยู่เพราะพี่สาวมีปัญญาซื้อก็เลยมีปัญญาซื้อให้น้องเช่า นะคะก็ อย่างสมมุติว่าอย่างเอมี่อยู่ใน500 ฟุตเนาะ500 ตารางฟุต เอมี่เช่าอยู่ 15,000 เหรียญ นะคะ 15,000 เหรียญแต่ไซส์นั้นถ้าเกิดของรัฐบาลอย่างเงี้ยนะคะก็จะประมาณ 3,200 ประมาณนี้ นะคะนั่นก็คือความแตกต่างนะคะนั่นก็ เป็นอะไรที่บอกได้เลยโอ้โหพี่สาวบอกโอ้เสียดายเนาะค่าเช่าเสียดายก็ทำไงได้แต่ก็คือมันก็ต้องหาเงินนะคะหลังโควิดมานะทุกอย่างแพงหมดคราวที่แล้วนะคะลูกค้าเรามาเนี่ย3 วันใช่ไหมคะของทริปแรกเนาะ2 บัส เอมี่จ่ายค่ารถเขาไปอ่ะ47,000 เอ้ย 4,700 เหรียญฮ่องกงยังไม่รวมทิปที่ให้แกนะคะต้องให้ทิปแกด้วย นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเจ้านายเนี่ยจะหักติน มากับที่ลูกค้าซื้อทัวร์แล้วล่ะมาให้เอมี่ นะคะก็ต้องหักแบ่งให้พี่คนขับด้วยนะคะโอ้โหแพงมากเมื่อก่อนเนี่ย3 วันแค่ประมาณ1,700อย่างเงี้ยนั่นนะก่อนโควิดนะคะแต่พอหลังโควิดนะโอ้โหทุกอย่างเนี่ยแพงแพงจริงๆแพงมากๆนะคะอ่ะก็นั่นก็คือในฮ่องกงเนาะมันเป็นเมืองธุรกิจนะคะมันเป็นเมืองธุรกิจ นะคะฉะนั้นเขามีอะไรดี พรุ่งนี้เรามาเจาะลึกกัน พรุ่งนี้จัดเต็มเลยนะคะเอมี่ขออนุญาตเลยคืนนี้ถ้าทุกท่านไปรู้สึกเหนื่อยๆเมื่อยๆนะคะกลับไปปุ๊บชาร์จแบตก่อนที่โรงแรม อยากให้ทุกท่านมาจัดเต็มไหนๆเราก็ผ่านมา4 ปีเนี่ยอย่างเอมี่ผ่านมา4 ปีที่หนักหนาสาหัสมากที่เลี้ยงลูกมาคนเดียวเนี่ยจนผ่านมาแบบบอกได้เลยเราเก่ง นะคะ ฉะนั้นมาถึงฮ่องกงมาแตะพื้นที่นี่แล้วอยากจะให้ทุกท่านเต็มที่เมื่อกี้ยังเห็นนะคะตามจุดต่างๆเรายัง control ไม่ได้ นะคะเพราะว่าคณะเราค่อนข้างจะใหญ่ฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ย15 นาทีแรกยังไงเอมี่ขออนุญาต ขอร้องเลยนะกันให้ตามกันไปก่อนแล้วเราจะไหว้ได้ถูกจุดแล้วก็เต็มที่ นะคะนั่นก็คือนะคะนั่นก็คือพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะอ้าวเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวของที่ไม่จำเป็น วางไว้บนรถก่อน ตรงนี้รถจะจอดได้แค่ให้เราลงฉะนั้นนะคะเราไม่ใช่สวที่เกษียณนะคะ ไม่เหมือนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปดูว่าคนที่เกษียณในฮ่องกงอ่ะอายุ60มาเป็นยังไงมันต่างกันกับคณะเรามากเลย นะคะต่างกันนะฮะ ก็เดี๋ยวของที่ไม่จำเป็นวางไว้บนรถได้เลยนะคะแล้วก็ลงรถแล้วก็เดินตามเอมี่ไปก่อนนะคะไปที่ร้านอาหารเนาะนะคะ ขออนุญาตเร็วนิดนึงข้างหลังรถติดนะคะเชิญครับ
ขึ้นบันไดเลื่อนเลยค่ะ ทำไมคนเงียบจังเลยเนาะ อุ้ยเพชรเพชรเพชร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ